ธาตุพนม ใครที่ไม่ได้มาเที่ยวนะครับ ก็แนะนำนะครับมาที่นี่นะ คือมองด้วยตาเปล่าสวย มันสวยแบบอลังการนะฮะ สวยแบบสีทองอร่าม สวยแบบสวยใหญ่อะครับ สวยแบบ มันสวยครับ พูดง่ายๆว่าสวยมาก คือถ้าอยู่ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ส่วนตำบลไหลท่งอำเภอตะการพืชผลอุบลราชธานีโดยการนำท่านนายกเริ่มจันทร์สด เห็นพี่จ้าเพิ่นว่าสองล้อหน้าไปออกไปเด้อออกไปซ่าแล้วพอทันโม่ได้ ไม่ได้ให้ตำรวจพระธาตุเมาลุกไป
นี่ก็เป็นโซนด้านข้างพระธาตุนะครับ สวยงามมากเลย จะมีเส้นทางเดินไปทางโน้น บริเวณรอบๆพระธาตุก็จะมีตู้พวกรับบริจาคนะครับทำบุญ นี่ครับ เป็นจุดทำบุญที่ทุกคนแวะมา ทำบุญกันนะครับ จุด สวยทุกมุมครับ สวยมากเลย สวยทุกมุมเลยครับ มุมไหนก็ถ่ายออกมาแบบสีสันแบบสวยตลอด โอเคครับมุมนี้ ก็สวยนะครับ แบบ ถ้ามีกล้องดีๆก็ จะ เป็นแบบ เสานำสายตาไปไกลเลยเนาะ คือเป็นจุดที่สวยมากทุกมุมเลย จะลองเอากล้องเดินไปอยู่ครับ ก็สวย ก็จุดเดินกลับ ครับ ก็จะเป็นจุดที่แบบ ไม่เห็นมีใครมาถ่ายนะ แต่ผมว่ามุมนี้สวยมากเลยนะ เนี่ย วัดแบบสวยมาก จุดทำบุญนะครับ เป็นไหว้พระประจำวันเกิด นะครับ เป็นจุดด้านหลังนะครับ จุดด้านหลังพระธาตุพนมนะครับ ก็จะมีต้นโพหลัง เบ้อเริ่มเลย ตัวนี้เป็นมุมด้านหลังพระธาตุพนมนะครับ สวยมากนะครับ มุมนี้ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เป็นจุดถ่ายรูปที่น่าถ่ายมากนี่สวย สวยทุกมุม นี่เดินเข้ามาก็จะเป็นบริเวณด้านหลังประตูทางเข้านะประตู ทางเข้านะครับ ก็จะขึ้นไป เห็นพระธาตุพนมสวยงามมากเลยนะครับโหดู อลังการ รอบด้านหลัง สีทองแบบตัดกับแสงแดดมากเลยครับ สวยงามมากจริงๆ บริเวณด้านหลังก็จะมี จุดทำบุญต่างๆนะครับ จุดนี้ก็จะสวยมากเลยครับ สีทองอร่ามมากเลย จุดนี้จะเป็นจุดหอพระอรหันต์นะครับ หอพระอรหันต์เขาบอก พ.ศ. 500นะครับ บอกว่าสร้างถวายพระอรหันต์2องค์นะครับ พระมหารัตนเถระและ พระมหา จุลรัตนเถระนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่แนะนำเลย